เช็คสัญญาณเตือนร่างกายขาดโปรตีนได้ง่ายๆด้วยตัวเอง เราลองมาดูวิธีสังเกตอาการขาดโปรตีนด้วยตัวเองได้ง่ายๆ หากคุณกำลังมีอาการเหล่านี้ นั่นแปลว่าร่างกายของคุณกำลังขาดโปรตีน หิวบ่อย ภาวะสูญเสียกล้ามเนื้อ อาการบวมน้ำ รู้สึกไม่มีแรงอ่อนเพลียและเหนื่อยง่าย ผิวพรรณ ผม เล็บ และผิวหนังไม่แข็งแรง สำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเข้าไปติดตามรับชมพร้อมๆกันในคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BY Station และนี่คือช่วงของ บี วาย Healthy ค่ะ หากคุณไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังขาดโปรตีนอยู่หรือไม่ เราลองมาดูวิธีสังเกตอาการขาดโปรตีนด้วยตัวเองได้ง่ายๆ หากมีอาการเหล่านี้นั่นแสดงว่าร่างกายของคุณขาดโปรตีน หนึ่ง หิวบ่อย มีความอยากอาหารมากขึ้น เมื่อร่างกายของเรานั้นได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ ก็จะกระตุ้นให้รู้สึกอยากอาหารมากขึ้น หิวบ่อยขึ้นซึ่งน่าจะเป็นตัวการที่ทำให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว สอง ภาวะสูญเสียกล้ามเนื้อ เป็นภาวะที่ร่างกายนั้นมีไขมันมากเกินไป และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อน้อยลง อาจจะทำให้การทรงตัวได้ไม่ดี รู้สึกเซง่าย น้ำหนักตัวลดลง และรู้สึกเหนื่อยล้าง่าย ซึ่งเกิดจากการที่กล้ามเนื้อได้รับโปรตีนในปริมาณไม่เพียงพอร่างกายก็จะนำโปรตีนที่สะสมไว้ที่กล้ามเนื้อมาใช้ และนั่นส่งผลให้กล้ามเนื้อเล็กลงได้ สาม อาการบวมน้ำ โดยลักษณะอาการใบหน้า ฝ่ามือ เท้า หรือตัวเราดูบวมๆ อาการบวมน้ำนั้นเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ หนึ่งในนั้นคือการกินอาหารที่มีโปรตีนไม่เพียงพอ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดภาวะอัลบูมินในเลือดต่ำและมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดภาวะไขมันในเลือดต่ำ ร่างกายจึงต้องทำการกักเก็บโซเดียมและน้ำเอาไว้ จึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการบวมน้ำได้ สี่ รู้สึกไม่มีแรง อ่อนเพลียและเหนื่อยง่าย เป็นอาการที่บ่งบอกว่าร่างกายของเรานั้นเหนื่อยล้า ไม่มีแรงที่จะทำสิ่งต่างๆ ขาดพลังงานในการขยับร่างกาย เพราะได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอต่อร่างกาย หากขาดโปรตีนมากเกินไป จะทำให้การสร้างพลังงานต่อร่างกายนั้นต่ำลง ห้า ผิวพรรณ ผม เล็บ และผิวหนังไม่แข็งแรง ซึ่งโปรตีนเป็นหนึ่งในส่วนประกอบสำคัญของผม เล็บ และผิวหนัง โดยโปรตีนในเส้นผมคือเคราติน หากปริมาณของโปรตีนนั้นไม่เพียงพอ มีส่วนทำให้การเจริญเติบโตของเส้นผม และการซ่อมแซมของเส้นผมนั้นมีประสิทธิภาพที่ต่ำลง ส่วนการขาดโปรตีนในเล็บอาจทำให้เล็บเปราะง่าย ฉีกง่าย และไม่แข็งแรงได้ นอกจากนี้คอลลาเจนก็เป็นโปรตีนที่สำคัญต่อการสร้างผิวหนังใหม่ ซึ่งต้องอาศัยโปรตีนในอาหาร หากได้รับโปรตีนไม่เพียงพอจะส่งผลให้ผิวหนังแห้งง่าย และดูไม่กระชับได้ ดังนั้นในแต่ละวันเราควรทานโปรตีนในปริมาณที่เหมาะสมต่อร่างกาย โดยทั่วไปแล้วปริมาณโปรตีนที่แนะนำต่อวันสำหรับบุคคลทั่วไปคือ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดศูนย์ กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม หรือหากต้องการสร้างกล้ามเนื้อปริมาณโปรตีนที่แนะนำต่อวันคือ หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดศูนย์ กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม และหากอยู่ในช่วงลดน้ำหนักปริมาณโปรตีนที่แนะนำต่อวันคือ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม สำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ